เฮ้ยมันแพทไอของเรามันปีนไม่ได้เว้ยปีนยาก
เฮ้ยมึง
Team
Enemies ahead!
ไอ้กูคุมขาให้กูคุมขา
match, let's go.
ให้
The base will be activated in 5 seconds.
ออเดอร์ มันเล่นตุ๋ยนะเว้ย ตามที่ออเดอร์เล่นตุ๋ ยนะเว้ย
Please get base B has been
ไม่อยู่ใครทำ
ไม่มีเลยสัตว์
activated.
เฮ้ยเดี๋ยวกูคุมให้เดี๋ยวกูคุมให้ ไม่ได้ว่ะเดี๋ยวมันเกิด
ออเดอร์อยู่นะกูตายตายตาย
เจ็บมาก
หน้าก็ตัวหนึ่งสองตัวละ
ตีหัวมึง
เออกูเห็นแล้ว
ตายเจ็บ
ตายเจ็บ
เฮ้ยต้องด้านใน
โอ้โหจิมมี่
A weapon crate has been activated.
เยี่ยมันออกมา ไปเราคุมไหม ของเราเพื่อน
หน้ากู
Expired!
โคเจ็บโคเจ็บโคเจ็บเจ็บมาก
ตายแล้วตายแล้วบนอ่ะบนตายแล้วกูตุ๋ยแล้ว
ซ้ายมาซ้ายมากล้อง ซ้ายมาซ้ายมาสองซ้ายมาสาม
โอเค
ซ้ายมาสาม
กูรอกูรอกูรอกูเจ็บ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 
ตายแล้ว ออเดอร์
เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหตายเลยว่ะ
ตายเลยข้างในห้องโถงข้างในห้องโถง
เยอะเยอะชัดเยอะชัด
เยอะเยอะ
รออยู่รออยู่โอ้โหหลังเข้า
เฮียแล้วโดนเขายึดโดนบอกว่าเข้ายากเลย
ไม่ยากไม่ยาก
สวยสวยสวยมีตัวเดียวแล้วในไทย
หมดหมดหมด
ไอ้เหี้ยแล้วกูเกิดกับใครเนี่ยไอ้สัตว์เลย แม่งมาเกิดหลังกูเฉยเลย
No mercy!
สวยสวยสวยใครตุ๋ยออเดอร์
กูไอ้แล้วกูมาเกิดหลังเขาเฉยเลยอ่ะ
อุ้ยลืมเลยลืมเลยนิ่งไว้นิ่ง ไว้
The blue team is leading as domination enters the second half.
ตายกู
ไอ้เหี้ยหันไม่ทันใกล้กูมาแล้ว กูคนละหลังไว้หลังแม่งก่อน
โอ้โหกูตาย
อ๋อออเดอร์เล่นบนออเดอร์
มันเกิดข้างเราไอ้เหี้ยไม่ใช่เพื่อน
No mercy! The blue team will soon take over a base.
เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่ง เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
The blue team has taken a base successfully.
เปลี่ยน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 
Base A has been activated.
เอ
The red team has occupied base A.
เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บไอ้คิงเจ็บเออ
The blue team has occupied base A.
เฮ้ยไปเอดิเหี้ย
Reloading!
เขาไม่สนใจฐานเลยเหรอวะ
เฮ้ยปล่อยเขายึดไปปล่อยเขายึดไปฐาน
Cover me!
ข้างบนข้างบนข้างในข้างใน
ทำไมเขาโดดถ้ำกันจังวะแต่ละคน
Reloading!
ปล่อยเขายึดฐานนี้ไปเลยแล้วเราวัดกันฐานสุดท้ายจะได้ยิงเยอะ
A weapon crate has been activated.
เยี่ยม
Nice shot!
เดี๋ยวไอ้สัตว์
เราจะไม่สนหรอก
ข้างในข้างในครับผมข้างใน ครับผม
Watch out!
ห้องนี้มีตัวหนึ่ง
บอยเพื่อนรัก ไม่บอย
ออเดอร์ไอ้กล้อง
บอยตาย
โอ้โห
สู้สู้ครับ G9007
โอ้โหตายวะแต่เจ็บแล้วเจ็บแล้ว โดนไป120ไม่ตายเฉยเลยอะ อยู่ด้านใน ตรงไหนวะ เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
<laughs> มีตัวปีนข้างบนตัวนึง
เหี้ยมันเกิด
Target down! Dead!
เออสวยพี่
ปล่อยเขายึดปล่อยเขายึดปล่อยเขายึดไป
เขาปีนกันเก่งเวอร์อะแป๊บเดียว
โอ้ยเหี้ย กูนั่งทำเหี้ยอะไรหน้าบันได
เจ็บเจ็บเจ็บ
กูรอไงสัตว์
The red team is leading as domination enters the second half.
เฮ้ยโหมัน ดักซ้ายตัวหนึ่งเพื่อน ตรงหลังรถ
โอ้ไม่ไหว ไม่ <laughs> กูยิงไป4-5 ตัว ไม่ไหว
Cover me!
ขวาข้างบนบนมาบนมาโดดลงไปแล้ว
ตายแล้วบน โอ้ออเดอร์
เขารู้รูโดดกันเยอะจังวะ
เออกูบอกเลยว่าช้า
เขาเจ็บเขาเจ็บเพื่อน
มาก
โอ้ยตายเจ็บแล้วเจ็บแล้วเออสวย
เฮ้ยอีเชี่ย
Killed!
พอได้ยิงดี
ไม่กูต้องเอาเจ็บไหมเนี่ย
อ๋อเจ็บเจ็บเจ็บ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ใครวะเฮียดวนหน่อยดิ เอาเฮ้ยกูตาย
<laughs>
Nice shot!
กูตายเลย
ไปหลังมาหลังคาเข้ามา
Reloading!
โอ้โหตายเลยว่ะขวามาขวามา
The red team will soon take over a base.
ขวาเจ็บขวาเจ็บเดินได้เดินได้
ทำไมกูกระโดดไม่เคยผ่านวะ
Expired!
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ย
The red team has taken a base success.
ไอ้เหี้ยเขาเกิด
โหออเดอร์แม่งแม่นว่ะ
Base C has been activated.
ตี
โอ้โห
The red team has occupied base C.
มาไปยึดตีไป
ไม่โดด
มายึดแล้วมายึดแล้ว
ไม่แล้วมันเข้ายากนะกูบอกให้
นี่แม่นเหรอ แม่นเหรอ
Reloading!
เฮ้ยเขาโดดมาจากไหนวะเนี่ย
เอาดิเข้า
เดินไปแล้ว
หมดแล้วโอ้โหเหี้ยฐานหมดเลย
เอาเดินตายเอาเดินตายเหลือพลบอยขวาตัวเดียว
ขวามึงอ่ะ
หลังกูเข้าโอ้โห
เรื่อง
A weapon crate has been activated.
เต็มเลย เต็มกราฟเลย
Nice shot!
ตาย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 
เหี้ย
No mercy!
ตายอีกหนึ่ง
Cover me!
ทำไมกูเข้าไม่ได้วะ เอ้าไอ้เหี้ยกูตายเลยถ้าเข้าไม่ได้
โอ้ ไอ้เหี้ยแพ้
เหี้ยจะแพ้
Clear!
พี่แกคอทุกทางเลย
เฮ้ย
เอาใกล้มีโอ้โห
ขวามาเดินขวา
เหี้ย
เออแล้วตัวใกล้สู้ยากด้วยประเด็นอ่ะ อ้าว
Reloading!
เนี่ยเขาเล่นเหลี่ยมแบบนี้
เข้ายากว่ะ
นายหนึ่งเอาเยี่ยมพันบอยเกิดหลัง
กูต้องเข้าอีกฝั่งหนึ่งนะกูเข้าอีกฝั่งหนึ่งนะกูเข้าอีกฝั่งหนึ่งนะเป็นเข้า
เฮ้ยมึงต้องแยกกันตีเหี้ยตีไม่แตกเงี้ย
แดนนั่งบอกให้
จะแดนแล้วตัวด้านในจะแดนแล้ว
เหี้ย
บนแดนบนแดนนายจะแดนแล้วนายจะแดน
Cover me!
โอ้โหตรงนี้ต้องของตัวกูของตัว
เจ็บเจ็บขวาเจ็บขวาเจ็บเข้าไปด้านใน
พี่เดียวพี่เดียว
Reloading!
เลยขวาเจ็บ
ตายสอง เอาเลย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 
เฮ้ยเขาแดน
ยึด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 
เออ
Cover me!
โซนไว้โซนไว้
ยึด
The red team is
โดน
มาแล้วออเดอร์มา
leading as domination enters the second half.
มึงโจนไว้มึงโจนไว้กูกันขวาให้ แล้วซ้ายเจ็บมาก
Reloading!
กระโหลก
เล่นดิเล่น
ต้องเล่นลงฝั่งเดียวลงฝั่งเดียวลงฝั่ง
เฮ้ย
Cover me!
กูก็สุนไม่มีแล้วเพื่อน
กูกันขวาไว้
กูรอสแนปช่วยอยู่กูรอสแนปช่วยอยู่
ระวัง
Reloading!
โดนถ่ายไม่ได้นะ
ระวัง
กันโซนไว้กันโซนไว้
Kill!
โอ้ยที่เดียวอยู่กลางตัวนึงอยู่บันไดกลาง
ก็ขุนหมดขุนหมด
เก็บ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  ขวา
ยึดไว้
เก็บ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 
กูดูขวาอยู่
ขวากูว่าขวามากูว่าขวามานะ
เหี้ยเกาะกูแตกแล้ว
กูดูอยู่
กลางมากลางมา
ไม่มา
ไม่เหลือแล้วไอ้
ไปเล่น กลาง
เฮ้ยกูตาย
ไปเล่น
อย่าตายนะด้านในอย่าตายนะ
ง้างนี่แหละกูแล้ว
เดี๋ยวตัดแต่เขาบอกไม่เล่นเน็ต
เหี้ยแล้วเขาไม่เล่น
ดึงไว้ดึงไว้
เก็บ
เฮ้ยกูตุยหลังกูตุยหลังกูเกิดหลังดึงไว้ดึงไว้
โอ้โหเยอะโอ้โหจบแล้วไอ้เหี้ย เขายึดคืนเขายึดคืนตุยหลังได้
30 วิเฮีย
เรียบร้อย
No mercy!
โอ้ ให้เข้าไปเข้าไป
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวด้านในเหลือตัวเดียว
เข้าไป
เข้าไป เร็วเข้า
The red team will soon take over a base.
เข้าไป ด้านในเหลือตัวเดียว
93 94
มาแล้ว
โอ้โหกูวิ่งแจกอย่างเดียวได้ไอ้เหี้ย
เข้าไปเข้าไปเข้าไปยึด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 
เจ็บสองเจ็บสองเจ็บสอง
เร็ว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 
ให้เขายึดให้เขายึด
ทนไว้อดทนเอาทนไม่ได้เลย
เออจบแล้วไอ้เหี้ย
The red team has taken a base successfully.
ตั้งแต่จิมมี่เขาคมจริง
เหี้ย
ไอ้เหี้ยสี่นี่แม่งเขายากชิบหายสัส
โอ้โหยิงไป11